สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เลยนะครับแนะนำตัวก่อนเลยว่าวันนี้ยังไงอะไรยังไงบ้างกับแฟน
ครับ
งั้นเราแนะนำตัวกันดีกว่า
ครับ
ครับสวัสดีครับผมหลงลีนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมอาร์มครับ
สวัสดีครับผมพักครับ
สวัสดีครับผมม่อนครับ
สวัสดีครับผมท็อปครับ
สวัสดีครับผมคริสมอนครับ
เฮ้ย
แล้ววันนี้ครับเป็นชื่อไหน First
Screening
Screening
ครับผม
บ้างคะกับการเตรียมตัวครั้งนี้
ก็ด้วยที่มันเป็นการเปิดตัว EP แรกเนาะ
ครับผม
พวกเราก็ตื่นเต้นแหละ
มากๆมากๆ
มันคือ EP แรกที่เราจะได้เห็นสิ่งที่เราทำลงไป
ครับผม
สิ่งที่เราทำลงไป
แล้วไม่ได้เห็นแค่พวกเราด้วย
ใช่
เห็นพร้อมกันทั่วโลก
ทั่วโลก
ครับผม
คือเราไม่มีใครได้เห็น spoil จากผู้กำกับจากผู้จัดเลยสักคน
มีมาบ้างแล้วล่ะครับมันเลยทำให้เราตื่นเต้นมากแล้วครับผม
มีบ้าง
ใช่ครับ
สำหรับ EP 0ที่ปล่อยมาที่มันจะมีฉากบางฉากที่เห็นมาแล้วอะไรเงี้ยกับสิ่งที่จะได้เห็นใน
ครับผม
EP 1มันจะแตกต่างกันยังไงบ้าง
โอ้แตกเยอะเลย
แตกต่าง
เยอะเลย
ครับ
แตกต่างเยอะเยอะๆเลยฮะ
ยังไงบ้างคะเรื่องของเนื้อเรื่องไหมหรือยังไง
ด้วยใน EP 0เป็นแค่เบื้องหลังครับผมก็ยังไม่มีการแบบว่าใช้มุมกล้องที่โฟกัสเฉพาะกลุ่มเราว่าเราสื่อสารอะไรกันบ้างเนี่ยครับก็พอมันมีอะไรที่แบบมันเป็นจุดโฟกัสเราอ่ะก็ทำให้ทุกคนอาจจะเห็นว่าเรารู้สึกอะไรพูดอะไรไปบ้าง
ใช่ครับ
แล้วก็ได้เห็นมุมเรือนร่างต่างๆของ
แต่ละคนนะ
ครับผม
จะได้ว่าเห็นเป็น story ของแต่ละคู่ครับผมว่าแบบเรื่องราวของแต่ละคนเนี่ยมันจะเป็นยังไง เพราะว่า EP 0ที่มองเห็นลงไปเนี่ยมันไม่ได้เล่าเรื่องราวขนาดนั้น
ใช่ครับ
แต่ EP 1ที่ทุกคนจะได้ดูวันนี้ครับผมมันจะเริ่มเรื่องราวจุดเริ่มต้นของความรักของในแต่ละคู่ครับผม
ครับ
ครับ
ซึ่ง EP 0บอกอะไรไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยครับ
เป็นการเกริ่นนำเฉยๆ
ว่าอย่างนั้นไปดีกว่า
ดีกว่าครับผม
กับ EP 1ค่ะ ของแต่ละคู่เองจะได้เห็นอะไรบ้างลองเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
อ่ะ
เขาเปิดก่อน
ครับผมได้ครับ
ก็จะได้เห็น character ที่ชัดเจนของนายและไมค์
ครับผม
ชัดมากๆ แล้วก็จะได้เห็นปมตั้งแต่แรก ๆ แบบเป็นการเกริ่นว่า เอ๊ะสองคนนี้มันต้องมีอะไรแน่ ๆ เลย
มันยังไงนะ
ครับผม
มันยังไงนะ
ที่แบบชัดๆเลยครับ
มันต้องแบบต้องกลับไปคิดอะครับว่าแบบเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงมีเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาในปัจจุบัน
ใช่
ครับผม
ครับ
อันนี้สำหรับคู่แรกเนาะอ่ะคู่ต่อไปล่ะคะยังไงบ้าง
ก็สำหรับคู่ผมครับแน่นอนครับ EP นี้ก็น่าจะได้รับรู้เกี่ยวกับเส้นทางของเรื่องราวของเราฮะว่าเราเจอกันได้ยังไงทำไมเราถึงรู้จักกัน
ครับผม
แล้วอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้จุดเริ่มต้นของพวกเรา แน่นอนครับทุกคนทราบอยู่แล้วว่ามันคือ one night stand
อืม
แต่ว่ามันจะโผล่ให้เห็นแค่ไหน เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ครับผม
ผมให้เห็นแค่ไหนด้วยใช่ไหมแปลว่า
โผล่
เห็นแน่ๆ
ประกันอย่างนี้เลย
ไม่ถึงโผล่อะไรแบบ
เฮ้ย
ซีนที่แบบ
เรื่องราวใช่ไหมฮะ
เรื่องราว
เรื่องราวของซีนนั้น
ไม่ใช่ซีนอย่างที่เราคิด
โอเคครับ
อ๋อคิดได้ครับผม
คิดได้ครับ
ๆไม่แปลกที่จะคิดได้นะ
อาจจะมีมาแบบว่าเป็นแบมเนาะ
ไม่
ไม่แวบ
นะก็ไม่แวบนะ อย่างนี้เลยผมบอกให้คุณ
อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยครับ
หมายถึงเล่นดี
ไม่ครับ
ครับผม
ใช่ครับผม
เอาละมาคู่น้องเล็กอย่ายอม
ครับผม
ครับผม
ครับ เป็นเรื่องราวของเพื่อนก็คือจุดเริ่มต้นของเราก็ สตาร์ทมาจากการเป็นเพื่อนก่อนฮะ
ครับ
ครับ
มันจะค่อยๆไปครับ จากอย่างสองคู่ก่อนหน้านี้ก็คือเขาจะชัดเจน แต่คู่ของผมก็ยังไม่ชัดเจนขนาดนั้น
ครับใน EP นี้ก็จะเป็น EP ที่เปิดตัวของพวกเรา 3 คน
ใช่
ครับไม่แค่ 2 คน เพราะว่าเรามาเป็นเพื่อน
นะ
เฮ้ย
มาแบบเป็นแก๊งนะฮะ
เอ๊ะอยู่หรือเปล่านะ
เนี่ยเป็นแก๊งเพื่อนผมเองใช่
แต่ว่าเราจะได้เห็นความสัมพันธ์ของทุกๆคู่เลย
ครับ
ครับ
พูดถึงแต่ละบทบาทที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะในฐานะนักแสดงเองที่แสดงไปแล้วรู้สึกตื่นเต้นกังวลใจอะไรยังไงบ้างพี่หนุ่ม
ก็มันตื่นเต้นซะมากกว่าครับผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นการแบบเหมือนประสบการณ์ใหม่ของเรา
ครับ
ซึ่งพอเราได้ดูไปแล้วมันต้องมีความโลภในตัวเราแบบเฮ้ยถ้าเรากลับไปเล่นอีกเราจะเล่นให้อีกแบบนึงให้มันดีขึ้นอะไรอย่างงี้มันกวนตัวเองตอนนี้ครับแต่ว่าณตอนนั้นผมก็มั่นใจว่าสิ่งที่ผมทำลงไปเนี่ยมันดีที่สุดแล้วในณตอนนั้นมากๆแล้วผมก็รู้สึกว่าไม่เสียดาย
ตั้งใจ
ไม่เสียดายเลย
ไม่ว่าจะออกมาเป็นยังไงก็ตามครับ
แต่ก็คาดหวังเนาะว่าแฟนๆจะชอบ
ครับผม
พี่อาร์มนะครับเป็นไงบ้าง
ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นตลอดนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วล่ะเราได้แสดงไปมันคนละบทบาทกันวันนี้ในวันนี้เรากลับมาดูอย่างเงี้ยก็เรากลับมาย้อนดูตัวเองเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันตื่นเต้นนะแบบเรากลายเป็นผู้ชมแล้ว หลังจากที่เราทำการแสดงเสร็จไปเรากลับมาเป็นผู้ชมแล้วนะ แล้วก็มีความคาดหวังว่าแบบอยากให้แฟนๆชื่นชอบเพราะพวกเราก็ตั้งใจทำแล้วก็ทำให้เต็มที่อะครับ ใช่ ก็เลยอยากจะแบบ ก็อึ๊บอะก็แบบ
คาดหวังเนาะ
ใช่มาเลยอยากมีความคาดหวังใน
แต่คิดว่าไม่ผิดหวังแน่ๆมาพี่พัก
ครับผมต้องไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ครับ
ก็สำหรับหมอกันนะครับรับบทเป็นหมอกันก็จริง ๆ ก็จริง ๆ อยากให้ทุกคนเล่นเทรนด์นะครับ แล้วเราก็อยากเห็นทุกๆการ support นะครับทุกๆคอมเมนต์เลยครับ เกี่ยวกับเนื้อเรื่องทั้งหมดเลยว่าทุกคนรู้สึกยังไงชอบซีนไหน best scene ของคุณคืออะไร คือผมเข้าไปอ่านไม่ว่าจะเป็นในแง่ลบหรือแง่บวกครับ สิ่งที่มันตอบผมคือผมเอามาพัฒนาตัวเอง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นยังไงเราทำเต็มที่แล้วครับ อย่างที่น้องๆบอก คือเราเต็มร้อยไปแล้วนะครับ ทุกอย่างก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับ ฝากเอ็นดูพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเปิดใจให้กับ Doctor's Mine หมอน่ารักคนนี้เป็นของผม แค่นี้พวกเราก็ happy และมีความสุขแล้วฮะ
ครับผม
อย่าง feedback มันสำคัญยังไง เพราะว่าบางทีพี่พักบอกว่า ลบก็อ่านนำมาปฏิมาปรับตัว
คือจริงๆ ผมบอกเลยว่ามันสำคัญมากๆสำหรับนักแสดงครับ เพราะว่าเราไม่เคยได้ยินในการคำชมจากที่อื่นเลย นอกจากเสียงแฟนๆเนี่ยแหละครับ เสียงคนดูทุกคนจะเป็นเสียงหนึ่งที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองครับ คือแน่นอนว่ามันไม่ใช่เสียงเดียวครับ มันมีหลายเสียง แล้วในแต่ละเสียงมันมีความแตกต่างครับ ซึ่งความแตกต่างนั้นมันจะทำให้ตัวผมและทุกๆ คนได้พัฒนาขึ้นมาอีก ไม่ใช่แค่พวกเราครับ แต่ว่าเป็นทีมทุกทีมนะครับที่ตั้งใจฟันฝ่าแบบทุก ๆ อย่างเลยครับ ผมคิดว่ามันจะเป็นกำลังใจมาก ๆ อย่างหนึ่งของพวกเราครับ
พี่มอนนะคะ
ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็รู้สึกยินดีด้วยที่แบบว่าวันนี้พวกเราก็จะได้ดู EP 1 กันแล้ว
ครับ
แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆครับ เพราะว่าน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนเลยที่แบบว่าอยู่ในการแสดงแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าทำงานกันเต็มที่มากๆครับ ผมก็รู้สึกคาดหวังแล้วก็อยากให้คนดูทุกคนที่ได้ดูรู้สึก enjoy แล้วก็สนุกไปกับในเรื่องนี้ครับ
ครับ
มันยากลำบากแค่ไหนคะกับบทเรากับความฟันฝ่ากว่าจะมาถึงตรงนี้
คือถ้าเป็นบทผมหรือว่าคือมันผมว่ามันยากทุกบทแหละครับ ทุกตัวละครมีความลึกของมัน สิ่งที่ยากผมว่าอาจจะเป็นเรื่องอากาศก็ได้ เพราะว่าที่เราไปถ่ายทำมามันมีเรื่องของฟ้าฝนที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างเงี้ยครับ ใช่
แต่ว่าก็ผ่านมาได้ไม่มีเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ
ไม่มีครับผม
ไม่มีครับ เพราะว่ามีคนรักษา
นี่
กับคุณหมอทันทีเนาะ
ครับผม
พี่ท็อป
ครับ
บ้างคะรู้สึกไงกับ
แน่นอนว่าตื่นเต้นอยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วย
ครับ
แล้วก็คือ ครั้งแรกอะครับ
ก็ใช่ใช่ถูก
มันมีความตื่นเต้นเพราะว่าผมอะเหมือนได้เปิดโอกาสตัวเองให้มาทำอย่างอื่นนอกจากเรียนหนังสือครับ เพราะว่าตอนแรกผมแทบจะเป็นแบบ
หนอนหนังสือเลย
หนอนหนังสือเลย
ตาม
แล้วก็ในเมื่อได้โอกาสจากพ่อมาผมก็
หนังสือ
ทำให้เต็มที่
ต้องรับเอาไว้ครับ ผมก็ เออ แต่ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ ผมก็จะไม่เสียใจหลังจากดู EP 1นะฮะ
ได้บอกกับคุณพ่อยังไงบ้างคะได้รับโอกาสนี้มาละ
ขอบคุณมากครับป๋า
เออ
ก็ผมจะรอ EP 2 ครับ และรอเรื่องต่อไปครับ
อันนี้โอ้โห
เขาขายของแล้วไง
ก็แน่นอนครับ อย่างที่ทุกคนบอกก็คือตื่นเต้นคือทุกคนในนี้คือตื่นเต้นหมดเลยครับ
ใช่
ซึ่ง
ใช่
จริง ๆ มันเป็นการร่วมงานครั้งแรกของทุกคนครับ แล้วก็อุปสรรคการทำงานนี่ถือว่าหนักมากเพราะว่าเราทุกคนต้องไปทำงานหรือว่าถ่ายที่ต่างจังหวัดนะฮะก็มีอุปสรรคแค่นี้แหละครับ แล้วก็จะไม่เสียใจเลยกับสิ่งที่ถ่ายไปเพราะคิดว่าทุกคนในเนี้ยทำเต็มที่หมดแล้วครับ
ระหว่างที่ถ่ายทำเรามีการให้กำลังใจกันยังไงบ้างครับเพราะว่ามันต้องทำงานเป็นทีมเวิร์ค
ก็ด้วยที่มันเราเจออุปสรรคมากมายทั้งด้านความรู้สึกทั้งด้านสภาพอากาศทั้งด้านอะไรต่างๆ
ปัจจัยภายนอก
ปัจจัยภายนอกนะครับ ก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีกันแค่ 6 คนนะเว้ยณตอนนั้นอ่ะมีกันแค่6คนนะถ้าเราไม่ช่วยกันเนี่ย
ครับ
ไม่มีใครไปต่อกับเราได้นะ
ครับ
ถ้าเราไม่เต็มที่เราก็พยายามให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันรู้สึกว่า
ใช่ครับ
มันทำให้ผมได้เห็นครับว่าทีมเวิร์กจริง ๆ ครับต้องขอบคุณทุกคนจริงๆ แล้วก็ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ยอมรับว่าน้องๆ และพี่ๆเต็มที่กันมากๆครับ
ครับ
อย่างเช่นเราได้ไปดูในแอปพลิเคชันหนึ่งก็บอกว่าเป็น 18 บวกอะเนาะ
ครับ
แล้วก็ไม่อาจจะแบบข้ามเรื่องนี้ไปได้เรื่องของ love scene หรือว่า
โอ้ยไม่ขิงดีกว่า
มันคนละทางดีกว่าครับเราไม่ทับลายกัน
ใช่ครับเขาเรียกว่า
คนละ คนละ mood เลย
ความรักในแต่ละรูปแบบดีกว่าครับซึ่งทุกคนก็สามารถที่จะดูได้ว่าคุณชอบรูปแบบความรักแบบไหน
ครับ ใช่
นะครับซึ่งใน
ครับ
Doctor's Mine หมอน่ารักคนนี้เป็นของผมก็มีครบทุกรูปแบบที่ให้คุณได้เข้ามาสัมผัสกันครับ
อ่ะอย่างรูปแบบของพี่พอนเองมันเป็นรูปแบบยังไงล่ะ
ยังไงดีฮะ
แน่นอนว่าจริง ๆ จุดเริ่มต้นของความรักเรามันเกิดจากคำว่า one night stand ครับ คือการเริ่มต้นของคืนเดียวที่มันจบกันไปครับ ความร้อนแรงติดตามดูในซีรีส์ครับ แต่ว่านั่นคือแค่จุดเริ่มต้นของเราสองคนครับ มันทำให้อะไรทำไมเราต้องมาอยู่กันต่อ ในเมื่อจริง ๆ มันควรจะจบแค่คืนนั้นนี่ทำไมเราสองคนต้องมาเจอกันต่อแล้วเจอกันไปเรื่อยๆ แล้วอุปสรรคของเราที่เข้ามาคืออะไรทำไมใครสักคนหนึ่งต้องยอมเปิดใจแล้วอะไรคือปมของเราติดตามได้ครับผม
มันมีเหตุผลของมันเนาะ
ใช่ครับทุกอย่างเลย
น้องๆรีวิวหน่อยค่ะของคู่นี้เขาเป็นยังไงบ้าง
ว้าย
เขาพูดเองเขาอาจจะพูดไม่ได้
โอเคผมโอ้โห
อย่างที่เห็นอยู่แล้ว
ถ้าพูดไปมัน spoil หรือเปล่า
มันก็จะมี spoil บ้าง
นิดเดียวพอดีกว่า
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
กัดผ้าแล้วกัดผ้าอีกอะ
นิดเดียวก็คือดีเลยฮะ
เอ้ยขอบคุณครับ
ก็เป็น NC ละกันเป็น NC ที่ผมบอกเลยว่า ผมเองอ่ะยังรู้สึกว่ามันได้ขนาดนี้เลยเหรอวะแบบว่า
จิกหมอนแทนอะไรเงี้ยก็แบบมัน
ไม่อยากพูดเยอะไม่อยากพูดเยอะ
เผ็ด
เดี๋ยวมัน spoil
ดันแซบอยู่แล้ว
เลยไหมคะ
โอ้โห
โอ้โห
สุดๆ
ผมต้องไปอาบน้ำอะครับ
ลายย้อย
ต้องอาบน้ำเลยเหรอหลังจากเล่นเสร็จ
โอ้
อ๋อมีอาบน้ำ
หมายถึงดูเสร็จครับ ว้าย
เกือบแล้วเชียว
ครับผม
และสำหรับคู่เราล่ะคู่
ครับผม ก็เป็นอะไรเรียกว่าขายของกัน
อืม
เป็น love scene ที่มาจากเดือนมหาลัยดีกว่า
เฮ้ย
เดือนมหาลัยคือต้องบอกว่าเดือนมหาลัยมันดีอยู่แล้วไงแล้วแบบเรา
ของสูงเลยเนาะเราเนาะ
ของสูงก็คือมันจะเป็นความรักสไตล์แบบนุ่มนวลก็คือพี่พักกับพี่ม่อนจะเป็นทางดุดันแซบไปแล้วทางนี้ก็จะเป็นแบบนุ่มนวล
ก็อย่าทะนุถนอมน้อง
แต่ก็ไม่นะฮะไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ทะนุถนอม
ก็บางครั้งก็ปล่อยตาม feel ไม่
มีหลุดมีแบบไม่มีเล่นกันบาดเจ็บเนาะไม่บาดเจ็บมาก
โอ้
อาจจะบาดปากนิดนึง
ไม่ทราบดีว่า
อะไรอ่ะ
บาดปากนิดนึงว่ะต้องรอดู
ครับผม
ต้องรอดู
คู่เรา
โอ้โห
เป็นจุดเริ่มต้นของคำว่ารักครับ
เฮ้ยใช่แล้ว
เป็นความรักที่แบบแอบชอบอะไรอย่างนี้ puppy love อะไรอย่างเงี้ย
แอบชอบแต่ยังไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่าหลังๆเริ่มรู้ยัง
คือรักข้างเดียวดีกว่า
เริ่มรู้แล้วแหละ
เขาจะ spoil เราไงเขาจะ
งั้นรอติดตามได้เลย
ใช่
อยากให้ผม spoil บ้างนะ
โอ้โห อย่าเลย
ต้องรอดูเลย
เดี๋ยวก็เห็นแล้ว
หลาย dynamic เนาะ
ครับผม
ต้องรอติดตามกัน
ครับ
อ่ะส่วนวันนี้ค่ะ เห็นว่าจะมีโชว์มีอะไรต่างๆ ด้วยเราเตรียมตัวกันยังไงบ้างคะที่จะต้อนรับแฟนๆที่มีทั้งแฟนไทย inter fan ด้วยใช่ไหม
ครับผม
ใช่ครับ ก็เป็นการโชว์เพลงของ
พวกเรา
ในซีรีส์เรา
ครับผม
ครับ
ก็พวกเราก็ทำการซ้อมมาค่อนข้าง
ฝึกซ้อมระดับ
ตั้งใจทั้งกลับไปที่บ้านซ้อมแล้วก็ไปซ้อมที่ห้องเต้นด้วยอะไรเงี้ยครับ
หลับก็ฝันครับ
หลับฝัน
ฝันว่าเต้นอยู่
ซ้อมอยู่
ใช่ฮะ
โอ้ย
ก็คือมุ่งมั่นมากสำหรับวันนี้
ใครตัวตึงสุดคะในนี้
โอ้ต้องบอกเลยว่าตึงทุกคน
ตึงทุกคน
ใช่
เรื่องของตึงไง
ตึงขาครับ
ซ้อมมาเนี่ย
แขนขา
พันกันหมดฮะไม่สนิทกันเลยฮะร่างกาย ตึงหมด
ตั้งใจเนาะตั้งใจทำให้เต็มที่
ครับผม
แน่นอนครับ
มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆทั้ง inter fan และแฟนไทยที่มาร่วมในงานวันนี้บ้างคะ
ครับก็มันเป็น EP แรกที่จะทำให้ทุกคนได้รู้สึกว่า first impression เนี่ยมันจะต้องดีมากแน่ ๆ เลย
ครับ
ผมอยากให้ทุกสิ่งที่ผมทำออกไปหรือว่าทุกคนทำออกไปเนี่ยมันได้ทำให้ทุกคนที่เข้ามาดูอะรู้สึกดี แล้วก็วันไหนที่คุณรู้สึกแย่ เรื่องนี้อาจจะทำให้คุณมีความสุขในวันนั้นก็ได้ครับ
ครับ
มีอะไรจะบอกแฟนๆ
ครับผมก็อยากบอกแฟนๆนะครับว่าสนับสนุนพวกเราด้วยเอ็นดูพวกเราเยอะๆนะครับเพราะพวกเราตั้งใจทำกันมากๆ เพื่อผลิตผลงานดีๆมาให้ทุกคนได้รับชมนะครับ ก็อยากจะเป็นอีกความสุขเล็กๆแล้วกันของตัวผมว่าแบบการที่ผมได้มองไปแล้วเห็นทุกคนแบบชื่นชอบชื่นชมมันก็เป็นความสุขของผมแล้วครับ
ครับ
ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้ค่ะว่าสามารถรับชมได้ทางทีวีช่องไหนหรือว่าที่ออนไลน์ยังไงบ้างค่ะ
ครับ
ครับผมก็แน่นอนครับผมนะครับสำหรับ Doctor's Mine หมอน่ารักคนนี้เป็นของผมนะครับ รับชมได้ทุกวันอาทิตย์ 5 ทุ่มตรงนะฮะ ทางช่อง 9 m c o HD กด 30 นะครับ หรือว่า YouTube กองทัพ Channel ครับผม และสำหรับใครที่อยากดู uncut นะครับ ดูได้ที่ Viu ครับ แล้วก็กองทัพ Family นะครับสำหรับ International Fans ทุกคนครับผม
ครับครับ
มีอะไรอยากจะบอก international fan ไหมคะสักหน่อย
ก็โอเคเออ
ฝั่งท้ายฝั่งท้ายฝั่งนี้หน่อยไหม
ผมพูดสักหน่อยละกัน
โอเค
ก็ for international fans นะครับผม thank you for your supporting, always supporting us and Doctor's Mine series. We hope this series gonna make you happy and we do our best for the best that we can do and hope you love Doctor's Mine and please play train for supporting us. Thank you so much ครับผม
มีไหมคะ
ฝั่งนี้หน่อย
ครับมา 3 2 1 คำสมิดา
เชียร์เชียร์
มีไหม
ง่ายง่ายๆเอาไปเล่นไปหมดแล้ว
อาริกาโต
โอเคเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ผมครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ